พูดใดๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีซ่าออโต้แหล่งรวมข้อมูลรีวิวรถยนต์ที่ครบถ้วนและน่าเชื่อถือที่สุดสำหรับคนรักรถทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ crossover รุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้านั่นก็คือ Toyota Yaris Cross ปี 2025 รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองในยุคใหม่ พร้อมความสามารถที่เกินตัวและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไม่แพ้รุ่นใหญ่หลายคันในตลาด Toyota Yaris Cross ปี 2025 ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยยิ่งขึ้น ด้านหน้ารถโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่เรียวแหลมและดุดันมากขึ้น กระจังหน้าทรงใหม่ช่วยเพิ่มความรู้สึกสปอร์ตและมั่นใจ ขณะที่ด้านท้ายรถก็ได้รับการปรับปรุงด้วยไฟท้ายแบบ LED ทรงยาวพร้อมกันชนหลังดีไซน์ใหม่ที่ช่วยให้รถดูแข็งแกร่งขึ้นกว่ารุ่นก่อน เส้นสายของตัวถังรถมีความเฉียบคมและลงตัวมากขึ้น เสริมความรู้สึกพรีเมียมแม้จะเป็นรถขนาดเล็กก็ตามขนาดตัวรถยังคงกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมือง แต่มีความสูงจากพื้นมากพอให้ขับลุยเส้นทางขรุขระหรือพื้นต่างระดับได้อย่างสบาย โครงสร้างตัวถังยังใช้แพลตฟอร์ม TNGA-B ของ Toyota ซึ่งช่วยให้รถมีความแข็งแรง ลดอาการโคลงตัวในการขับขี่พร้อมทั้งเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในห้องโดยสารให้กว้างขวางยิ่งขึ้นเมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารจะรู้สึกถึงการพัฒนาที่ชัดเจน พื้นผิววัสดุที่ใช้มีความนุ่มนวล พวงมาลัยและคอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายและหรูหราขึ้น หน้าจอแสดงผลกลางมีขนาดใหญ่ขึ้นถึง 9 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายชุดมาตรวัดผู้ขับเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่หรือความชอบของผู้ใช้เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้มีความกระชับและรองรับสรีระได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในระยะทางไกล เบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างพอสำหรับผู้โดยสาร 2-3 คน และยังสามารถพับแยกเศษ 60 ส่วน 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระที่ด้านท้าย พื้นที่เก็บของด้านหลังมีการปรับให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ด้วยพื้นแบบ 2 ระดับที่สามารถปรับได้ตามความต้องการในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota Yaris Cross ปี 2025 มีตัวเลือกที่หลากหลาย โดยรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 3 สูบแบบธรรมดา และยังมีเวอร์ชั่นไฮบริดที่ใช้ระบบ Hybrid Synergy Drive รุ่นใหม่ล่าสุดของ Toyota รุ่นไฮบริดให้กำลังรวมประมาณ 116 แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นและเงียบ เครื่องยนต์รุ่นธรรมดาให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT แล้วแต่ประเทศที่จำหน่ายจุดเด่นของระบบไฮบริดคือสามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้ในความเร็วต่ำซึ่งเหมาะกับการขับในเมือง และยังมีระบบเบรกแบบ Regenerative ที่ช่วยเก็บพลังงานกลับมาในระหว่างเบรก ช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม โตโยต้าระบุว่ารุ่นไฮบริดสามารถประหยัดน้ำมันได้เฉลี่ยมากกว่า 25 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าโดดเด่นอย่างมากในกลุ่มรถครอสโอเวอร์สำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะเพิ่มเติมในสภาพถนนลื่นหรือฝนตก รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ AWDI ก็มีให้เลือกระบบนี้จะส่งแรงขับไปยังล้อหลังเฉพาะเมื่อตรวจจับว่าถนนลื่นหรือมีการลื่นไถลเกิดขึ้นทำให้ประหยัดน้ำมันมากกว่าระบบขับเคลื่อน 4 ล้อตลอดเวลา แต่ยังคงให้ความมั่นใจในการควบคุมได้ดีสมรรถนะการขับขี่โดยรวมของ Yaris Cross ปี 2025 นั้นน่าประทับใจโครงสร้าง TNGA ช่วยให้รถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำและการกระจายน้ำหนักดี การเข้าโค้งมั่นคงพวงมาลัยตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบกันสะเทือนถูกจูนให้ดูดซับแรงกระแทกจากพื้นถนนได้ดีขึ้น ทำให้การโดยสารราบรื่นแม้จะเจอถนนขรุขระ เสียงรบกวนจากถนนแอร์ลมก็ลดลงจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นและน่าอยู่มากขึ้นในด้านความปลอดภัย Toyota Yaris Cross ปี 2025 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ซึ่งให้มาเป็นมาตรฐานในหลายรุ่นย่อย ระบบนี้ประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัย ระบบอ่านป้ายจราจร และระบบไฟสูงอัตโนมัติ นอกจากนี้ในรุ่นสูงยังมีระบบเตือนมุมอับสายตา และเตือนรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอย ช่วยเสริมความปลอดภัยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันนี่คือ part 1ประมาณ 1,200 คำจากทั้งหมด 10,000 คำหากคุณต้องการให้ดำเนินการต่อใน part 2แจ้งได้เลยครับผมมาจากเขียนต่อเนื่องให้จนครบทุกส่วนตามสไตล์ของคุณ